เมียจ๋าฉันมีเซอร์ไพรส์
อะไรอีกกันเนี่ยใครส่งอะไรมาเนี่ย ปึ้งเอาไปเลยผู้ภักดีแก่องค์กรได้แก่แม่แขก
ที่ออฟฟิศทักมาบอกว่าแม่คะขอที่อยู่ MadamPam ด้วยค่ะอ้าวถ้า MadamPam ให้ที่อยู่มันแล้ว MadamPam กับคุณวิทย์จะไปอยู่ที่ไหน
เออ
นี่คือของของออฟฟิศนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสัตว์ของออฟฟิศ
ล่าสุดค่ะ
ล่าสุดขาหมู MGI
ขาหมู MGI ผักดอง
พริกน้ำส้ม
แล้วแถมทองมาด้วย
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
กูเห็นมึงใส่เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เขาเรียกบอสขาหมูสามโลกว่าแพมขาหมูหนึ่งขาสับสามบ้อง
โอ้โห
หกร้อยห้าสิบบาทบ้องเท่านี้
โอ้แม่ บ้องเท่านี้เท่าของคุณวิทย์นะ
ขาหมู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 
<laughs> ฉันคือลูกรักแต่ส่งของแล้วมาเก็บเงินปลายทางกับกูค่ะ
ค่าไรเดอร์เหรอ
พ่อมาเก็บตังค่าไรเดอร์กับหนูทำไมคะเสียไปอีกเจ็ดสิบบาทวีละหนึ่งพ่อรักหนูแน่หรือเปล่าครับพ่อนวัด
เขารักมึงจะส่ง อี เอ็ม เอส ไปเหรอยังไม่ได้เดี๋ยวพูด
เกี๊ยมฉ่ายตัวนี้ก็คือ
สูตรเขา
รับประกันความดันขึ้น
เกลือเค็ม เตรียมยาความดันให้ MadamPam ไว้เลย
ใหญ่กว่าของพี่เอ
ของคุณนวัดใหญ่กว่าของคุณเอ
ใช่
ขาหมู
ขาหมู
ขาหมู พริกลูกโดดอย่างดี
ส่งมาทำไมคะไม่กินค่ะเชิญกินเผ็ดไม่ได้
กินไม่ได้ แสบกระเพาะ
แสบกระเพาะ
มีนี่มีกระเทียมพริกน้ำส้ม
ถ้าใครไม่กินเผ็ดนะคะเท่ากับไม่คุ้มค่ะกระปุกนี้เท่าไหร่แล้วร้อยหนึ่ง
ไม่ถึง แกะดูสิใหญ่ไหมเนี่ย
แม่ไม่มีมือเหรอคะ
คากิทำไมอยู่ข้างนอก
กากิค่ะ
คากิอยู่นี่
กากิค่ะ
โอ้
โอ้
ย
ปึ้งมาก
แพมเยอะมากใหญ่มาก
ขาหมูใหญ่เท่าหน้า MadamPam มีอยู่จริง
เป็นเล่นจริงๆใหญ่จริงเธออันนี้หมูเป็นโรคเท้าช้างหรือเปล่า
อย่าแกล้งองค์กร
รักและซื่อสัตย์
สามกิโลกว่ารวมน้ำ
อ่าไหนไหนคากิไหนอ่า
อ่ะดู อ่าเหมือนไหม
เหมือน
เหมือนใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าหนูเลย
ล็อตแรกกับมันใหญ่ล็อตต่อไปขาลูกหมู อันนี้เป็นล็อตล่อซื้อ
แต่ พ่อคะได้ยินแล้วใช่ไหมคะคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีนะคะได้ยินแล้วนะคะผู้ภักดีต่อองค์กร
อัน เอาออกได้ไหมคะพี่วิทย์
กินอันเล็กก่อนเพราะเราตัดกระเพาะมาเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กแล้ว
ลงตัวเล็กหลังหรือฝาตู้เย็น
แม่ไหล่เล็กเท่าหลินมาลินไหมใหญ่กว่า
ลิ้นสามคนเท่ากูหนึ่งคนค่ะ กินดีอีนี่
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
มึงเป็นหวัดค่ะ
อ๋อค่ะแม่ โอ้
เหนียวนึกว่ากูหนังเหนียวเหมือนกูเลยค่ะขาหมูคุณวัด คอลลาเจนล้วนอย่าเพิ่งเริ่มด้วยหมูอ่ะกูรักมึงความดันขึ้นไปเลย
แม่รักจริงหรือเปล่าเนี่ย
รักจริงอันนี้เดี๋ยวแม่ตัดหมูให้ละกูไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะตัดหมูนะคะกินแค่นั้นแหละพอคนอย่างมึงอ่ะเดี๋ยวอ้วนอีนี่เดี๋ยวหมอดู
อ่ะแม่ แม่ขอคอลลาเจนด้วยค่ะ
แป๊บหนึ่งชิมเนื้อก่อน
หมูล้วนนะคะซึ่งนี้เป็นขาท่อนล่าง
หมูล้วน บ้องล่างบ้องล่าง
บ้องล่าง เนื้อหมูนิ่มแล้วเข้าไปถึงเนื้อใน
เครื่องน้ำเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อดีเพราะวันที่แถลงข่าวอ่ะเขาตุ๋นไว้ตั้งแต่วันนั้นพร้อมขายวันนี้
ตั้งแต่ต้นเดือน
เอาทูบปักเลยไหมล่ะ
กินคนเดียวเลยค่ะหนึ่ง
มันใส่จอก
กินข้าวกับน้ำมันก่อน เข้มข้นแต่ไม่ข้นคลักความดันไม่ขึ้นทรงนี้นะเดี๋ยวนะอาชิมหมู
อ่า
คือเป็นรสชาติที่ทานง่ายเธอนิ่มแต่ไม่เละเดี๋ยวก่อนขนแมวเอาก่อน <laughs> บ้านนี้เดี๋ยวขนแมว
กินอีกคำสิ
เดี๋ยวก่อนขนแมวเข้าปาก
ปึ้ง
หกร้อยห้าสิบไม่แพงรสชาตินี้แพง
สำหรับแพมนะคะไม่แพงเลยสำหรับหกร้อยห้าสิบอ่ะดู
เนี่ยเบลเลอร์เลยเธอ
ล็อตแรกมีอยู่จริง
ล็อตแรกกูขาใหญ่มากล็อตต่อไปไม่รู้นะคะไม่ confirm
พ่อคะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหรือท่านผู้บริโภคโวยวายก็มาด่าแม่แขกนะคะด้วยการรีวิวพริกกล่องละร้อยแค่พริกก็คุ้มแล้วค่ะร้อยหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกับฉันค่ะเด็ด เหรอพริกอะไรว่าไม่แพงกันอ่ะ
เออ พริกลูกโทนหนึ่งต้นมีอยู่ห้าเม็ด
อ๋อเหรอมัน
เออคอลลาเจนของหนู
คอลลาเจน ไม่แต่คอลลาเจนคือต้องกินกับอันนี้พริกน้ำส้มมึงนิดนึงไม่งั้นมันเลี่ยน
ไม่เลี่ยนสิแม่กินเปล่าๆก็อร่อย
เหรอไม่ได้
เหมือนกับตะวันไงตะวันกินอะไรก็อร่อยขาหมูหมดไปเป็นบ้องๆเลย
<laughs> ตะวันยังไง ก็ พี่วิทย์หุงข้าวเพิ่มเหอะแม่ว่า
อร่อยไม่ได้
แต่ฉันก็ขโมยเอ็นมันมา
เนี่ย กูรอตรงนั้นอยู่เนี่ย
ไปนุ่มกรุบกรับแพมมันรส
แม่แย่งหนูกินเหรอแม่จะมารีวิวหรือจะมาแย่งหนูกินกันแน่เนี่ย
โอ้ยอร่อยอร่อย
อืมแม่เขาใส่ผงนัวปะ
พี่วัดบอกเลยว่าไม่มีผงชูรส
ไม่มีผงชูรสด้วย
นะคะแต่ใส่รสดี
ให้ดูปริมาณใหญ่เท่าหน้าแพมตักไม่ขึ้นเลยค่ะ
เธอมันหนักมากประมาณสามโลพี่วัดบอกแล้วสามโลสามโลนิดๆทุกคนแค่คากินี่ก็แบบว่าเป็นร้อยแล้วนะแพมเนาะ
นี่ อร่อย
บอสขาหมูนะคะกูก็ไม่ได้ไงก็ต้องมาอาศัยกินของลูกสาวนี่แหละค่ะ
เออ <laughs> ดังนั้นจะมาเป็น MadamPam เหมือนกันไม่ได้ขาหมู MGI ค่ะขาหมูบอส